นี่จ้าพี่น้องผักเสี้ยน ที่จะคั้นนะคะ มันยุบแล้วพี่น้องเอาอันตากแดดมันยุบแล้วมันเหี่ยวแล้วเดี๋ยวยายพรก็สิมาคั้นแล้ววันนี้ จะมาคั้นนะคะ นี่ยายพรสิใส่เกลือนี่เด้อพี่น้อง เทลงไปเลย เราก็สิคั้นจังซี่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คั้นจนมันยุบเลยจ้ะ จนมันยุบจนน้ำเขียวๆมันออกอะจ้ะ เอาคั้นที่ใส่ <laughs> คั้นแบบซักผ้าเลยพี่น้องมันบ่ขาดดอกเพราะว่าอันเฮาตากแดดให้มันยุบแล้ว แต่มันสดๆนั่นมันบ่ยุบนะมันสิขาด อันนี้เฮาตากให้มันยุบมันเหี่ยวจักหน่อยแล้วพางพึ่งลมพึ่งแดด มันก็สิบ่ขาดจ้ะ นี่ ว่าพี่น้อง เขียวแล้วน้ำมันสิออกแล้ว คั้นได้ที่แล้วพี่น้องน้ำมันเขียวๆมันออกแล้วน้ำหื้นมันน่ะนะเขาจะเอิ้นน้ำหื้นเนาะ <laughs> บ้านเฮาเอิ้น นี่ค่ะเฮาก็บีบน้ำมันออกพี่น้อง บีบน้ำออกให้หมดเลยนะคะเห็นบ่พี่น้องมันสิบ่ขาดเด้คันเฮาเอาพึ่งลมให้มันเหี่ยวแล้วเฮามาคั้น มันก็ยังสิเป็นต้นอยู่ นี่จะบีบน้ำออกให้หมดเลยเดี๋ยวเฮาก็จะเอามาล้างนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะเอามาล้างพี่น้องเนี่ย คั้นอยู่เด้อประมาณ20นาทีอยู่เด้อนี่คั้นกว่าน้ำมันสิออก นี่จ้ะมาล้างน้ำล้างน้ำให้สะอาดให้น้ำเขียวๆมันออกให้หมดนะคะ มันสิบ่ได้หื้นพี่น้อง นี่จ้ะ ล้างให้สะอาด เกลือเฮาใส่หลายๆมันก็บ่เค็มดอกพี่น้องเฮาล้างออกเบิด นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาใส่เกลือได้บัดนี้ เฮาปั้นน้ำเขียวออกแล้วเนาะเฮาก็สิมาปรุงตัวบัดนี้พี่น้อง ใส่เกลือ ลงไปนิดหน่อยตามใจชอบมันละจ้ะพี่น้องมักเค็มก็ใส่หลายบ่มักเค็มก็ใส่น้อย นี่จ้ะ ใส่พอประมาณกะเอาล่ะพี่น้อง สูตรไผก็สูตรมันเนาะจ้ะ กะตามใจชอบเลยค่ะ นี่ล่ะจ้ะ แค่นี้ล่ะ เฮาก็มาซาวๆ บ่ได้คั้นคือเก่าเด้อจ้ะ แบบซาวเบาๆ คลุกๆให้เกลือมันเข้าเนื้อแค่นั้นล่ะจ้ะ มักผงนัวก็ใส่ผงนัวลงไปจักหน่อยเด้อจ้ะ บ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ใส่ ยายพรใส่อยู่จักหน่อย ประมาณช้อนชาหนึ่งนี่ล่ะ ผงนัว เนี่ยจ้ะ คนๆแค่นี้ล่ะพี่น้อง ให้มันเข้ากัน เนี่ย ซาวๆให้มันเข้ากันนะคะ คลุกเกลือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ผงนัวนิดหน่อย เดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่ขวดโหล ใส่แก้ว แล้วแต่เด้อพี่น้อง ใส่ขวดแก้ว ขวดโหล ใส่กล่องคือยายพรนี่ก็ได้ ใส่ทัปเปอร์แวร์ก็ได้พี่น้อง ยัดลงไปแน่นๆเลยนะคะ ได้พอดีกระป๋องหนึ่งเลยพี่น้อง ยัดลงไปแน่นๆจ้า แค่นี้พี่น้องเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็สิใส่น้ำซาวข้าว บางคนก็เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสุกเนาะพี่น้อง คลุกๆใส่น้ำ แต่ยายพรบ่ใส่ ยายพรมีน้ำซาวข้าว ยายพรก็เอาแช่ข้าวเหนียวเนาะ ไอ้น้ำมันเป็นสีดำๆนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ยายพรหม่าข้าวก่ำ <laughs> หม่าข้าวก่ำมันก็เลยสีดำ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ปิดฝาแล้วค่ะ ทีนี้ปิดฝาพี่น้องอะ ใส่น้ำเข้ามาแล้วก็ปิดฝา รอจัก 3 มื้อพี่น้อง 3 มื้อ เอาไว้อุณหภูมิห้องนี่ล่ะจ้ะ จัก 3 มื้อ ครบ 3 วันแล้วมาเปิดผักเสี้ยนกันค่ะ ยายพรต้องมาเปิดนอกระเบียงเด้พี่น้อง เปิดในบ้านบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นสิเหม็น ดูดิ มันจะพุ่งไหมเนี่ย มันเป็นลมอัดขึ้นมาเนาะ เบิ่งได้พี่ดอก โอ้ เบิ่ง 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 มันส้มหรือยัง 3 มื้อแล้วเด้ ว้าว ส้มแล้วพี่น้อง ส้มแล้ว กินผักเสี้ยนมาเต็มๆเลยจ้า นี่พี่น้อง ซีมเบิ่ง มาซีมเบิ่ง สีมันคือเขียวดีแท้ ยายพรซีมกันนะ ส้มพอดีพี่น้อง โอ้ย พอดีส้ม มื้อที่ 3 แล้ว นัวคัก ใส่ผงนัว <laughs> ใส่ผงนัวก็เลยนัวมาก แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บาดนี้ ไปละค่ะ ไปกินผักส้มต่อกันเด้อจ้า ส้มผักเสี้ยนจ้ะ อร่อย อร่อย